รู้สึกยังไงอะไรเงี้ย อ่ะพร้อมครับนั่งก็ได้นั่งข้างบนก็ได้ไม่เป็นไร โอเค เราในฐานะผู้ชม พร้อม เริ่ม
ปั๊มเดินมานั่งตรงเก้าอี้ ด้วยอารมณ์เศร้าสร้อย นั่งกุมหัวตัวเอง <laughs> ร้องไห้ บ่นกับตัวเองว่า ทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้ รักใครสักที ไม่เคยสมหวัง ผู้หญิงไม่อยากได้แล้ว
พูดสิ
ผู้หญิงอ่ะ ใจร้ายทุกคน
พูดสิพูด
ผู้หญิง
อินไว้อินไว้
ใจร้ายทุกคน
เออ
เฮ้ย
และแล้ว รอนเพื่อนสนิทก็ได้เดินมานั่งข้างๆแล้วมือข้างซ้าย โอบ โอบไหล่ปั๊มแล้วพูดว่า เป็นไรเพื่อน
เป็นไรเพื่อน
อย่า
อย่าตอบ
ปั๊มไม่มองหน้า กบไม่มองหน้า ปั๊มไม่มองหน้าก้มหน้ามองพื้น พูดพูดพูดเบาๆว่า มาทำไมตอนนี้
มาทำไมตอนนี้
ดีมาก
รอนตอบไปว่า ทำไมเพื่อนพูดอย่างนั้นล่ะ
ทำไมเพื่อนพูดอย่างนั้นอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
แล้วก็เริ่มเอามือซ้ายออกอย่างช้าๆ เริ่มเอามือซ้ายออกอย่างช้าๆ
อยู่ในอารมณ์ไว้
ปั๊มพยายามหันหน้าหนีรอน พอพูดว่า เราจบกันไปนานแล้ว
พูดสิพูด
เราจบกันไปนานแล้ว
เออ
รอนตอบไปว่า ปั๊มพูดเรื่องอะไร
ปั๊มพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ปั๊มตอบว่า ก็เรื่องที่นายแย่งแฟนเราอ่ะ
เรื่องที่นายแย่งแฟนเราอะ
รอนตอบด้วยความโมโหว่า นายมาใส่ความเราอย่างนี้ได้ไงเราไม่เกี่ยวนะ
นายมาใส่ความเราอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เราไม่เกี่ยวนะ
ปั๊มกลับบอกว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะนายด้วยความโมโห
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะนายโมโหอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะนายแบบโมโห
แบบโมโห
เอาใหม่ดีแล้วปั๊มดีแล้วเอาอีกที
พูดด้วยความโมโหพูดว่า
ก็ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะนายแหละ
รอนจึงตอบกลับไปว่า พูดอย่างเงี้ยต่อยกันเลยดีกว่า
พูดอย่างเงี้ย ต่อยกันเลยดีกว่า
ปั๊มทนไม่ได้ปั๊มต่อยไปก่อนเลย
เฮ้ยนายทำงี้ได้ไงอ่ะสวนกลับเลย
เฮ้ยนายทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ปั๊มบอกว่าคิดว่าแค่นี้มันจะสะสมเหรอ
คิดว่าแค่นี้มันจะสะสมเหรอ
ทำไมนายพูดแบบนั้นน่ะ
ทำไมนายพูดแบบนั้นอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันนะแค่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันนะแค่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนเดียวนั่นนี่
มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนเดียวหรอก
มันมากกว่านั้น
มันมากกว่านั้น
นายพูดอะไรของนาย
นายพูดอะไรของนายอ่ะ
นายลืมไปแล้วสิ
นายลืมไปแล้วสิ
วันนั้น
วันนั้นอะ
ที่เราสองคนเดินตากฝนด้วยกัน นายสัญญากับเราว่า
เราสองคนเดินตากฝนด้วยกัน
นายสัญญากับเราว่า
เราสัญญาแล้วว่า
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เราจะรักกันตลอดไป
เราจะรักกันตลอดไป
ด้วยความเป็นเพื่อนของเรา
ด้วยความเป็นเพื่อนของเราอะ
แต่นายกลับทำอย่างนี้
แต่นายกลับทำอย่างเงี้ย
นายไม่รู้เหรอ ว่าเรารักเขาแค่ไหน
นายไม่รู้เหรอว่าเรารักเขามากแค่ไหน
รอนจึงตอบกลับไปว่า ถ้านายอยากได้มาก นายก็เอาไปเลยแต่แค่ผู้หญิงคนเดียวเราไม่สนใจหรอก
ถ้านายอยากได้มากนะนายก็เอาไปเลยปะแค่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ เราไม่สนใจหรอก
ปั๊มตอบว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่านายไม่สนใจ
เราก็รู้อยู่แล้วว่านายไม่สนใจ
รอน
แค่ผู้หญิงอะ
รอน รอนโมโหมาก จึงเดินหนีปั๊มไป
ปั๊มตะโกนบอกว่าเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
แล้วเงินที่ยังไม่คืนน่ะ
แล้วเงินที่ไม่คืนอ่ะ
โอเค
งงอ่ะ
มีต่อยกันด้วย
เดี๋ยวก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
ใส่กันเดี๋ยวก็จะแย่งแฟนกัน
ฮะ พี่กู
เออ
เราก็ยืมเงิน
ดอะไม่กูดมันไม่ตามทางเป็น
อ่าคู่ที่สอง